นี่ไม่มีไข่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อไข่ให้แม่
ลาวา
เมื่อวานเมื่อวาน
ตื่น
ซื้อกะทิกล่องกล่องเล็กอ่ะ
ตื่น ลาวา
ไม่ใช่ ซื้อกล่องเล็กมายี่สิบบาท แล้วก็ไข่สามใบที่
ลาวาตื่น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 ลาวาจ๋าตื่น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 ไม่ถ่ายวิดีโอนะ ไม่ถ่ายวิดีโอนะ ตื่นมากินกล้วย
จับมานอนพื้นด้วยปัน
นอนพื้นเลยเหรอ
เออ จับเลย
กินกล้วยคาปากแล้วก็หลับ ตื่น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 ยายบอกว่าให้จับนอนพื้นเลย ต้องอะไรรองหัวไหม
ปล่อยดิลองดิให้มันตื่นอย่าแกล้งไงทำดีๆเดี๋ยวอ้วกเขย่าเขย่าอ่ะ
น้อง อะไรมันจะขนาดนั้นอุ๊ย
เนี่ยกินได้สามคำนี่เป็นสามสามสี่คำ
น้องจ๋าเออตื่น
ไม่ได้ทั้งลูกแค่ครึ่งลูกเอง
ตื่นตื่นตื่นแล้วแล้วแล้วมันเป็นยานอนหลับ มันเป็นยานอนหลับ มันเป็นยานอนหลับ นอนหลับนอนหลับ
เนี่ยทำเป็นตัวอ่อนปกเปียกละวานะอะละวานะ
เนวแต่เนว
เป็นอะไรมากไหมเนี่ย เป็นอะไรมากไหมนี่ละวาโอ้
โอ้โห
โหอืม
ตื่นลูกมึนงง
ลาวา เหมือนน้อง
<laughs> มันเย็น
นี่
พื้นมันเย็น
นี่ยายแกล้งหนูอ่ะ อืม แกล้งไงสมน้ำหน้า นี่เน่านะอ้าวดูดมือต่อ อ้าว
มันยังไม่อิ่มอ่ะเลิก
อ้าว อ้าว ดูดมือต่อ อ้าว อ้าวหลับอีก อ้าว เด็กอะไรวะเนี่ยหนู
มันก็นอนได้เนอะพื้นก็แข็ง
โอ้โหอะไรของเขานี่หืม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 
ถ่ายกันต่อมา
เต้นเต้นเต้น
ตื่นยัง
หืมยายแกล้งหนูวะลูก อะไรเจ้าหนูอะไรเจ้าหนูอะไรเจ้าหนู โอ้เยโอ้เยโอ้เยเฮ้ย.